สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเลขมีความสำคัญกับชีวิตประจำวัน และอาชีพการงานของเรามากที่สุด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์โทรที่เราใช้ติดต่อสื่อสารในธุรกิจการงานนั้น สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนบางคนได้เลย การมีเบอร์มงคลไว้ใช้จึงมีความสำคัญมากสำหรับท่านที่ให้ความสำคัญกับโชคที่เกิดจากตัวเลข ดังหมายเลขโทรศัพท์ตัวอย่างที่ท่านกำลังจะได้ชมดังต่อไปนี้ เริ่มจากเบอร์โทรที่มีกลุ่มสามตัวอย่างเลขเก้าสามห้าถือว่าเป็นตัวเลขกระตุ้นทรัพย์ เมื่อเลขทั้งสามยืนเรียงกัน จึงเป็นตัวเลขมหามงคลที่ส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาจากหลายทาง เป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันก็มี เป็นทั้งตัวเลขที่ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง สร้างความร่ำรวย ให้เกิดความเป็นเศรษฐีอยู่ในตัว ให้เป็นผู้มีอันจะกินมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ เลขทั้งสามตัวนี้เมื่ออยู่รวมกันยังหมายถึงความซื่อสัตย์ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ ให้มีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ให้มีชัยชนะในทุกการแข่งขัน เหมือนมีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่เสมอ หากเลขกลุ่มนี้ไปอยู่ในมือของนักธุรกิจการค้า ก็ย่อมส่งผลให้กิจการเจริญก้าวหน้า เป็นการเสริมบารมีเมื่อผู้คนได้พบเห็น และยังส่งผลให้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามอีกด้วย ให้เต็มไปด้วยความรักใคร่ใฝ่หา ให้มีคนรักคอยเอาใจไม่ให้ละสายตา เลขสามตัวเก้าสามห้าเมื่ออยู่สลับตำแหน่งกันเป็นสามเก้าห้าก็ยังคงความเป็นมงคลอยู่ในตัวไม่ต่างกัน เลขกลุ่มนี้ยังเหมาะกับการเสี่ยงโชคอีกด้วย เพราะความหมายของคำว่าตัวเลขมีชัย คือต้องมีชัยชนะทุกการแข่งขัน เลขกลุ่มนี้จึงถูกโฉลกกับคนที่มีดวงในการพนันขันต่อ การลงทุน การประมูลที่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ขอย้ำว่าโชคในการเสี่ยงเหมาะสำหรับคนที่มีดวงทางนี้เท่านั้นนะครับ อาจารย์ไม่ได้มีเจตนาจะส่งเสริมให้เล่นการพนันแต่อย่างใด มาถึงกลุ่มเลขสามตัวห้าหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งห้าตัวเลขมงคลทั้งสามนี้ไม่ว่าจะอ่านจากด้านหน้าหรือจะวางตัวสลับกลับกันอ่าน ก็ส่งผลดีกับการศึกษากับคนในเครื่องแบบ และข้าราชการทุกระดับชั้นที่เรียกว่าคนมีสี อิทธิพลของเลขห้าที่เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ เมื่ออยู่รวมกันเป็นเลขสามตัวห้าหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งห้าจะช่วยส่งผลให้เกิดการตื่นตัวทางสติปัญญา เป็นผลดีโดยตรงกับการเรียนรู้การศึกษา ความหมายก็คือความรู้คือประทีปความเพียรจะเกิดความขยันใฝ่หาความรู้จึงตามมา เหมือนมีแสงประทีปส่องทางให้เดินไปหาความสำเร็จ เลขกลุ่มนี้ไม่เพียงจะส่งผลดีกับคนในเครื่องแบบทำงานราชการเท่านั้นนะครับ ยังส่งผลดีกับเจ้าของหมายเลขที่มีอาชีพการงานสาขาอื่นด้วย เพราะความเป็นมงคลของเลขกลุ่มนี้ส่งเสริมให้มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา เปิดโอกาสเปิดช่องทางให้ไปหาความสำเร็จ เพราะผู้ใหญ่เล็งเห็นความมีสติปัญญาไหวพริบกับความสามารถในการเรียนรู้ได้เร็ว บวกกับความคล่องตัวในการทำงาน นี่จึงเป็นเสน่ห์ทางอ้อมที่ผู้ใหญ่จะไม่ผิดหวังในตัวเรา ต่อมาเป็นกลุ่มเลขมงคลสี่ตัวห้าหนึ่งสี่ห้าเลขกลุ่มนี้ส่งผลความเป็นมงคลกับการเรียนรู้การศึกษารวมไปถึงข้าราชการและคนมีสีทั้งหลายด้วยเช่นกันความเป็นมงคลดังกล่าวนี้เป็นสิริมงคลที่ต่อเนื่องมาจากเลขสามตัวห้าหนึ่งสี่นั่นเองนี่จึงทำให้มีโชคลาภคล้ายๆกันการมีหมายเลขห้าเพิ่มขึ้นมาอีกปิดหน้าปิดหลังยิ่งส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ให้มีปัญญาของความเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจสูงเป็นการปิดจุดอ่อนเสริมจุดแข็งที่บางครั้งเราอาจเป็นคนกล้าเสี่ยงจนเกินไปจึงต้องมีความยับยั้งชั่งใจและความสุขุมรอบคอบก็ย่อมจะมีตามมานี่จึงเป็นที่มาของคำว่าปิดหน้าปิดหลังของหมายเลขห้าของกลุ่มเลขมงคลทั้งสี่ตัวนี้ ต่อมาเราจะมาดูเลขคู่ดาวอิทธิพลกันครับเริ่มจากเลขคู่เก้าสามคู่โชคลาภ เลขคู่โชคลาภส่งผลให้มีโชคจากการเสี่ยงเป็นคนมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำให้มีความสนใจในศาสตร์เร้นลับเรื่องเหนือธรรมชาติและส่งผลดีเป็นอย่างมากกับผู้ที่มีวัตถุโบราณชอบสะสมของเก่ามีไว้ในครอบครองแต่สำหรับคนรุ่นใหม่แล้วจะส่งผลดีให้เกิดความอยากรู้ในนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีสมัยใหม่รวมไปถึงนักกีฬาที่ต้องแข่งขันเอาชนะกันให้ได้เลขคู่เก้าสามจึงเป็นคู่โชคลาภที่ช่วยส่งเสริมความมั่นใจให้มีมากยิ่งขึ้นเมื่อนักกีฬามีความมั่นใจจะแข่งร้อยครั้งก็ย่อมจะชนะร้อยครั้ง คู่ต่อมาเป็นเลขคู่สามห้าคู่ส่งเสริมพลัง ความหมายของคู่ส่งเสริมพลังก็คือเมื่อใดที่ได้จับคู่กันจะทำให้เกิดแรงบวกเป็นทวีคูณอีกหลายเท่าส่งผลให้มีสติปัญญาเป็นเลิศรู้จักพลิกแพลงส่งเสริมให้มีความเฉลียวฉลาดมากด้วยไหวพริบให้มีความคิดก้าวหน้ามีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลมองการไกลจึงส่งผลดีกับการตัดสินใจการวางแผนล่วงหน้าของอนาคตการงานและการมีครอบครัว เลขคู่มงคลคู่ต่อไปคือห้าหนึ่ง นี่เป็นคู่มิตรคู่โชคลาภคู่ห้าหนึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ที่ดีมากอีกคู่หนึ่งเมื่อใดที่เลขทั้งสองเข้ามาอยู่คู่กันก็มักจะดลบันดาลให้มีโชคลาภและจะตามมาด้วยความสำเร็จสมหวังมิตรภาพที่ดีจะเกิดขึ้นความสุขสมหวังก็จะตามมาส่งผลให้มีจิตใจแจ่มใสทำให้เข้าใจในสิ่งแวดล้อมได้อย่างถ่องแท้จิตใจเบิกบานผู้คนให้ความเคารพนับถือผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาบุตรบริวารก็เป็นใจทำให้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนนั่นเอง คู่ต่อมาคือหมายเลขหนึ่งสี่ นี่คือคู่สติปัญญาคู่วิชาการของพลังดาวจักรพรรดิเลขคู่หนึ่งสี่เป็นคู่มงคลที่มีความแข็งแกร่งมากเพราะเลขทั้งสองนี้ก่อให้เกิดความร่วมมือกันจากทุกๆฝ่ายผู้คนให้ความร่วมมือด้วยความเต็มใจส่งผลให้พรสวรรค์ที่มีติดตัวมาอยู่แล้วนั้นมีพลังมากยิ่งขึ้นการติดต่อสื่อสารจะไม่ติดขัดการประชาสัมพันธ์คล่องแคล่วการเจรจาค้าขายดีมีวาจาเรียกทรัพย์มีคนสนับสนุนจึงส่งผลให้ธุรกิจการงานสำเร็จลุล่วง คู่สุดท้ายคือเลขคู่สี่ห้ ห้า สี่ นี่เป็นดาวคู่มิตรและคู่โชคลาภที่ดีมากอีกคู่หนึ่ง คู่มิตรกับคู่โชคลาภมักส่งผลให้เกิดเสน่ห์ เสน่ห์ส่งผลให้เกิดความสนใจ ให้มีความเกรงอกเกรงใจ จึงทำให้สถานะทางสังคมมีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น และนี่ก็ส่งผลดีกับธุรกิจการงาน กับสติปัญญาอันแหลมคม ทำให้เป็นผู้มีความรอบรู้ นอกจากนั้นเลขดาวคู่มิตรยังส่งผลดีกับความมีคุณธรรม เป็นผู้มีศีลธรรม ที่ไม่ว่าเขาหรือเธอจะทำอะไร ก็ดูดีโดดเด่นอยู่เสมอ ส่งผลให้โชคลาภทางการงานคล่องตัว จะทำอะไรก็มีความสำเร็จง่ายดายยิ่งขึ้น เบอร์โทรของท่านมีเลขมงคลอยู่ด้วยหรือไม่ เลขคู่สองตัว คู่สามตัว หรือเลขกลุ่มสี่ตัว เป็นเลขที่ท่านใช้แล้วมีโชคเข้ามา มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนท่านอย่างไม่ขาดสาย หรือท่านใช้เลขคู่อื่นที่ไม่มีในตัวอย่างที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม